สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟซีสุข,ขุสุขคนสบายดีมือห่อเข่าสากเด้อพี่น้องลูฟี่จื่อพ่อวะหลุกเนี <laughs> ย่ยงว่าจิมาเฮามือนี้เป็นมือห่อเขา่าพี่น้องห่อเข่าสากแต่ว่ามือนี้เป็นมือกล้าเกียมหรอกมือสาใส่บาทพี่น้องเลยมือนี้ด้วยว่าเตรียมห่อข้าวต้มไว้เมย์ครับมัน เดี๋ยวห่อหวอ้เนาะมันีนฝนตกพี่น้องตกเบิดมือตกตั้งแต่เสาก็เลยว่าออกมาถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้เบิ่งเขาน้ามสามปลาเข้ากับเขียวเติบเลยเรยพี่น้องแต่ว่าอันเสียโลคเพียะเพียะเพียะโรพี่น้องเห็นมาใบมันเหลืองน้องสังเกตเห็นหร่อมาใบมันจะึเหลือง ปีนี่เขาโป่งามพี่น้องเอยเขาเป็นเปียล่งน้ำถ่วมตามเขาสิขึ้นชิไดพ่อหาสิบสองอยู่ว่าปีนี้จะมาเบิ่งกันน้ะพี่น้องเมื่อตอนนั้นไปดูฟีขาไปฝนตกทางนี้แม่เตรียมเอข้าวตบเนาะพี่น้องเอขาข้าวตบเตยหย่อนจะ,ะปัะัง คนห่อเตรียมไว้เนาะตัวตัวตัวตวยัวตวตันตัวตัวตัวัวตวตใตัวตวตตัวตวตัวัวตัวเัวตวันตัวหาซตัวตัเจวตััวงัววตตตัวตัวตั เงอนชิปสี <st unlikely> 30, ่เงินชิปห้าเหอชิปสบเงินหนึ่ง่งนสามเนชสี่ล้ชิปสี่เดือนกาเกชิปสดูงานเดือนก่บชิปสี่เง้าเนใช้บาเสร์าก็ย้ายห่อเข่าอเขาเนี่ยตอนีสามพี่น้างยายห่อเข่าห่อข่าสาทร้างฟังไ้ยสายอีสานขนาดจะมีบุญ ห่อขาวสาคือกันเนาะพราะว่าประเภทน,นี้ไข่ไข่คือกันพี่นอ้องบุญห่อขาวสาก็คือบุญที่แบบว่าเกิดบุญน้ำพ่อน้ำแม่น้ำญาติพี่นอ้องที่ตายไปแล้วนะพี่นอ้องทำบุญยายห่อขาวให้นะ,ะ้วน้ำหยาตีพี่นอ้องที่จะตายไปแล้วหรือว่าที่สร้างนั่งใหม่แล้วมาก,กิน,นพี่เนะาะนี่มาตอนเสาร์ที่สามที่สี่เราจะไปยายห่อขาวพี่เนาะตรงนี้ เป็นประเภทนี้อีกอันหนึ่งพวกที่รองรับไปแล้วเนาะฝากอีสานนะก็คือการตะวันบริหัวฝา,ากเนือนน้อกับฝากไต่ของไทยนะที่นี่ที่การรอต่ว่าประเภทนี้ของฝากฝา,า,ากไต่ของเหงล่านี้เป็นเหตุนละท่างเม่ตรงเว่งจังเหตุเหตุทีกันเนาะฝากเนื้อนี่ก็ทุกกขบันใจให้กันว่าเขาจะเหตุคือกันหรือเปล่าเนาะ แบบเนี้ยคองเหลาก็ได้แถวผมตาลงะลีบางบอนที่เป็นเป็น,น,าานต้นเผาก่บบาสุกิดวานาสบมิ่งแต่บอนเพิ่งซื้อพี่เนาะมีผู้ใด้นับซื้อคือกันอยละคอมเมนต์บอกในเด้อพอแล,แล้วแล้วแล้วพี่นเนาะจะไปต้มันนี่คือเห็นว่าเขาตบมาก สมัดห่ออันนี้ต่ออันนี้เป็นกระสีเตรียมอันนี้อันนี้เตรียมห่อตัวนี้ห่ออย่งตัวนี้ขมาก่อนมู้ขมูอีหยอมันใส่นี่ของมัใสองยางของไข่ใส่ไม้ไม้นี่สาร้านเปิกระสีไม้ไม้ร่องหยดพี่ไายไปเชิญเอาไวเห็ดพระเบ ใบองนี่มันมาบวอันนี้ติดเเตรียมห่อพาวิญเต็มมือเสาะได้นาลงไปแจกเนาะไป่เนาะตอนสมโมงตอนสมโมงเมือแรกเยาโมงเปนเหมือน่มนะจะเปนมือนสมโมงโมงส่องเดอรี่กองเดอรมโมงก็ผตไปเนาะตอนเสาเไพวิน แล้วข่าต้มเฮาสซีซูกได้หรือเปล่เฮ็ดอันนั้นได้ไหมเฮ็ดยังว่าข่าต้มตัดหามีมี่เอว่าได้กินข่าต้มตัดฟีดูฟีเห็ดเราฮะได้ๆมาตีตัดแต่เฮ็ดอันนั้นตำสมกินป่ะดูชอบกับเลยตำสม จุบแล้วรูสิจุบเป็นสภาะหันจุบแล้วนี่ยังไม่จุบแล้วนี่ยลงยาใช้ของจับส้ามาคอยคอในกอจียาดุถึงมาเฮ็ดกุอีกอ ครับพี่น้องวันนี้ข้าวต้มครับเจ้าห่อซีบปงอันนี้เป็นข้าวต้มมัดน้องพี่น้องบ้านมาสุรินข้าวต้มมัดซีบมีใจหมดกล้วยข้างในตามที่เจาห่อเลยมีเสียไปตัดคุกขูบเขากับบักผ่าวรายการกินย่างห่อเขาก็เสียด้กินแต่ข้าวต้มเนี่ยพี่น้องแบบนี้ทางลาวก็ขาประมาณนี้น้องพี่น้องฟังไทยกันนะจะเหตุคือกันเนาะ อันจังหวัดไดเหตุกับคอมเมนต์บอกเลยนะพี่น้องพอได้หูว่าอันเป็นเหตุที่กันหรือเปล่ามือนี้เป็นมือห่อข้าวต้มมืออื่นตอนทีสามทีสี่ผ่า,ยายลงย้ายได้ยยเขาได้ยยห่อเขาที่เขาเอืน่นคำมาห่อขเขานี่กับหมายถึงห่อข้าวต้มย้ายห่อเขาเหตุตามประเพณี เห็ดมาตั <c oughs> ้งแต่วพเนาะปุญญาตาญาณตะขาตตะกี้ตะกี้พุทธะอีพิษสองของสิบสี่ของเรล่าขีพิษสองก็คือบุญบุญแต่เดือนเดือนอันนี้เคลื่อนมาบุญด้วกันนะบุญหอเขาบุญหอเขาประดับดินเดือนเก่านี่มาบุญนอนกับบุญเดือนแปดทำบุญเขาพรรษาบุญห่อเขาประดับดินบุญห่อเขาสา บุญออกพันษาออกพันษา,ออนาของเขาเป็นชีฟออกพัรษาแล้วก,กบบ็บุญเขาเปลือกบุญเขาซานว่าไปพี่น่องบุญพระเวทป้ายบุญนอนอ,อยู่แล้วนี่เดี๋ยวนาะบอกขาดเพรฮาร์ดเดอ้อโอ้ไพ่เด้ออ้าวมาคนอีซบนาะ พี่น้องสาวเดินมาตั้งแต่กรุงเทพเดินพี่น้องเลยครูหูคููหาคููเก่าครับพี่น้องเพิ่นไปกุ้งเทพเพิ่นมาเลยพี่น้องมือนี้จะได้ว่ามาทาคิปํากันพี่น้องวันนี้สาวบอบบี้เดินเพิ่นมาหอดมงขึ้นนี่พี่น้องตอนเดึกๆ

วันนี <t <t ้ห่อขต้มพี่น้องเอ้ซาตีห่อแล้วหรือ่าเพื่อนจ๊ะแล้เลยาตีเพิ่นห่อกะบเด้พี่น้องห่อกาบอ้แหนบครับพวกพี่น้องมาให้กินส่วนทังบะซุกห่อขต้มเพื่อนบ๊บีก็ห่อขต้มเนาะตโมได้ด้ำพอดีกินมเ้อาแบบเผ็ดๆด้วเผ็ดๆสดเอาแบบเอาแบบวงๆใส่เบิร์ดลงเล่ค่ะใชดาวถิ่มไปดัหมดมเต่า นี่ข้าวต้มครับพี่น้องขอา้าวต้มมัดจะมัดเป็นซ่ามันนี่สิพี่น้องบนับนฟังข้าวอีกนะเจ,จะเฮ็ดคือกันเนาะข้าวต้มเนี่นี่เนาะข้าวต้มมัดข้างในข้างในเป็นแจ่แม่นวะห่ขอข้าวนะมีทั้งอีสานหนะมี่ห่อกรอบกระต๊บอินห่อข้าวสารแต่กรุงเทพห่อโบมี่เนาะไปสิบเป็น,นมีเนาะมันใหญ่ยังไงบ้างอาเอ้มโมพาบ,บ่างดิ ป่าได้เลยระวังตัวมะนาวหน่อยตัวนาวถิ่มหน่อยเห็ดคือฝาเอานี่ฝาไปใส่เอาไปเห็ดที่อคือเพราะว่เราจะใจเย็นใจเย็นบลอกตั้งสติเอออะนีมันร้อนนะได้พี่น้องไปอยู่ไทยสองเดือนัเหลิมร้อนนะตั้งสติบล็อกหนึ่งช่องมันคือเอาผัวไทยด้ออ๋อผมมีไปเอาครับผมมีไปเอามึง กระเสื้อกูเสื้อายุเบานาคือยังนี่ยคุดตอนงนีแ้เลยม่ใครเอาโอ้สุกกะให้คุณอาิสารบอึดบอเอาวาก็จะหาให้มึงเออนี่ไอจวนนะวันได้เอาคนวันเท่าู่บ่าวต่องไว้ากูบ่าวฟังไทยี้ันบดูกูบอให้เขาหยอกูบ่าวฟังไทยผู้ใดอยากได้เมียทักมาเด้อ ดูแซมได้ดูขอยังขาดดูเด็กท่านมึงยังไงที่อาไม่เคยเขาเหี่มากเด้อไม่ห่างฮันใส่ใสซะส่มากจิ้เอากระปุวนมาใส่น้าไม่ตีบใส่น้าไม่เนี่ยตีใส่ทีใส่ได้ดูกว่าเดียวเลยมือหือพี่สิพี่น้องเพิ่นมาต่อพาสปอร์ตพิ่นซื้อไปไทยเพิ่นไปเห็นอย่างไปเห็นเดียงลูกอยู่ขุวนเด้อพี่น้องนั่นกับบริษัทเพราะว่าอยู่นี่มัน อันนาคตพี่น้องเราไมีแนวเหตุคือกันแต่ว่าเพิ่นไปไทยแม่เพิ่นยูหันพ่อเพิ่นกับยูหันพี่น้องก็เลยไปอยู่ไทยมันจะง่ายกลัวแล้วก็มันสบายมีพ่อนะแม่ลูกซอยกันอนาคตแต่ว่าดอกหนึ่งก็น่าจะอะไรจะกลับไปทำงานเพราะว่าิซาโดเพิ่นมีลุเตเพิ่นเล่กับพัวเพิ่นน้องเพิ่นเล่ขาดแล้ววะนี่ มาดูเด้กไม่เห็นนกซุกไม่เห็นดอกนี้มันบบาอยู่างหยานี่นะกูกะขาภายในตีเป้ยติดต่อไปฮะเขาอยู่ค่ะปะติดต่ออยใช่เลยมันติดต่อกลับไปคือเก่าพอจ้ะไลยโพดเอาเครื่องหนึ่งเอาเครื่องหนึ่งไล่โพดเอาเครื่องหนึ่งอันนี้เอาตุก้อนใหญ่ตัววนี้ก็ไเออเอาไว้ยุบอ่ะตุก้อนใหญ่เซียน่ะตามจะมาหุ่งบ่ะเออตามจะมาหุ่ เด ouais> pues, no uh, ี๋ยวเอออันเบิร์ตวะจ้านี่แม่ตุ๊กนัำตาลไหมน่ะ่นี่ตุในทงในตุ๊กแสบไปแล้วสำพอดีกินหดะ มาพี่น้องโอ้ยตัดบ่นี่ว่าบ่ตัดบ่ตัดหรือเปล่าไรซาโรมาอันนี้เจอเลยนะว่ายังไข่ก็มันอยู่บ้านอยู่แลมันไปไทยมามันกะขาวอยู่เนาะตอนมันอยู่บ้านตอนมันออกลูกมันไม่นาคือพีนี่พี่น้องเลยชิล่าชิล่าไม่ดูอ่อนใจนะข้าวจะูดนะว่าออกดำบ่มัน ไปอยู่ไทยก็บแม่ลูกอ่อนคือกันแต่ว่ามันอันนี้เนาะนับได้เห็ดเปียกนะบอกนะกับไปเต็มจองเดือนเดือนมึงเนี่ยมาเต็มนะคือจะเอาแป๊บเดียวนะมันไปเนาะเพื่ครบสองเดือนไว้แป๊บเดียวนะซาบะปีไปจริงอ่ะมีมีก็เป็นใหญ่แล้วบ่นั่งหรอเริ่มาลืมความนะมีมี กู้ซื้อให้มันยังวะอีโกโก,โก้วะอีโกโก,โก,โก,โก้แาา่น่่นวะ fc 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 มาด่าคอยว่าคอยซื้อให้ลูกสาวบอบปี้ยังเสร็จอีกสี่ห้าบ่ได้ซื้อให้เด้อพี่น้องมาเพาเฮาเขาเอิ้นเว้าหยอกกันหนาซื้อซื้อแทะก็ซื้อน้ำเม่มันซ,ซื้อให้พุ่นล่ะพี่น้องตอนถ่ายคลิปตะกี้เด้ตอนมันออกกันใหม่ fc ว่าไปตั้งซื้อลูกเขามั่โม่แบบนั้นได้ไง บาสุกบาสุกบาวยอกันเด้อพี่น้องคนทางบ้านเราแบบซื้อนันซื้อนแตซื้อยอกบาซิมก็ได้แซ่บแอหนังลาก็าซ่บเส่ก็แซ่บใหากน่บอืจ้ำนี่แล้วพอดีกินอู้บานอิติวะหยันน้อยเป็นพนดีไปไปกินยีนอ่ะฮะเดีว่าอยา สบายดีเด้อพี่น้องมาเด้อมันกินสมน้ำกันดีมือตาบอบบีนตาบอบบีมาหอยจะใส่พันตำสมเลยเนาะบด้ใส่มน้ดีเน่บด้ใส่องเดือนกรดรั้สงสินี่ไปหาหน่อไม้ไปจังหมื่นป่ะยืนไปที่บ้านใส่บาทแล้วบอสยืนให้ยังใ ไส่บาดนดมเ็ดไบาให้เลือกไห่เลือไยนไส่บาตะเดืนอกไ่อเอส่บาทแล้วะดอับเทเฮดกเท้ื่นื่นไปห้าหน่อเนาะโอ้เหมือจยเนาะก็ตเข้าเดือนนะก็อเดือนนึ่งก็ได้เนาะได้นะกหน่ยเนาะเดือนหนึ่งก็ระิตว้ามือพื้นกูบบ้านกูสุไปกระป๋องมืออื่นหน่ไส่บาเด็ดเนาะพดีด่ะ่ คาเมื่ออาหานบอมจะฝากไปให้จะฝากไปให้พี่บอมเนาะเอาอยู่ปลาจะอาหารมาฝากไปแล้วสิมาเอาอยูด้จังไรวะเขาจะฝากไปต่อยูวะอาย่ไกลีังบกุ้งนม่บบกุ้อันนั้นเป็นไงฝากค่ะอันนั้นเชื่อถดดบกุ้งน้องเป็นไงมึงฝากไปให้้วเด้วแก๊บก๊บเนาะ แกผแ้งเลย้แกมแ้พาเจอนี้มำเงินี่พนอืดนนมะแซ่แซ่ไปเลย่นอยู่ไก่อีเด๋ยวน้อเขาอยู่ไก่กันเนาะจากตลาดไทยเอาไรสมอโอ้กซ่มนึ่ะซ่มนึงเห็แล้มึงายน้อยก้ักัม้จกระตาเ่ึงไปหาหายเอาข้าวเยวอื่นกไปหยเราไปหเองเาน่เนา าปินะไตาไปัน่าปไนมเลยไปภาษาค่ะมนือไปเไปมน้ันะโ้หายอยู่หน้าตาอีกนึงะหน้าอีกนือหายถ้าออกกินขอยอยู่หน้าได้อเป่เอิาเ็จคนเครับอซื้อหน้ไปเห็กินาก็ได้ลคลิะนหนึ่งกับถายคลิปาน้าใหม่คนนึงกัถายคลิปเห็ดกินคนหนึ่งกับถายเห็ดนางกิน น้สองได้ดี y o u t u เบอินดีนี่ก็ไดพี่น้องเลยสแดมันหับใส่งน้าูนี่ฮะโอ้ยสมันช็อตมันไหนสุกมันอตเอ้าชดลดุกมันมนว่ะกูนาะใช่ไ่ันผัดดมดเดมกับกัดเบดักลูกี่ เธอไหน้ใจุ่นวหวอดีคลิบนี่พี่น้องเลยกนไม่ออกกูากูืนขันั่งยากาจะเนไมยาทำนงจะยืมจัรวับอดะชงังจังยจัไรวังดิโด้เฮ้มาดีตาโดนมาข้าจัดน้อยๆนี่ยเต็มนเร็ผมตมบาอยา กระน,นั้นหกลังเข,าขาา่ากระลังตรงนี้เนาะเกี่ยวไพ่ร่งาสุ่งน่่าสนใจนะเ่กลาล้างม่่ไ่่ตานต้ไตาปาเนาะมมานศ้าสิดุกไพ่ไ่นสิดุกยหญย่ลกกูกว่เดียสิ่ดุกไปด vì thế mình lo thời gian, tôi lo hay nhảm nhại, tôi sợ chia sẻ hay nhảm nhại, เหน่าคิดหาะกันน้อแซทฮะ่ตอบโมาหาแม่อูมันก็ยังหเฮานาหนอมอยู่หันมันก็เบาแต่ก็แม่อูมไทามไถ่เทิงไส่ก็เบาแต่ก็แม่อูมันก็ราเก่าอะไรนรบ้านบี่บมาลบมัร่งาาบ่าเกับาเ เบแคนีบดไรมันนแม่เเลแคใ่อนี่นน่โอแคนีนเด้อรไม่ถูก่ใช่หรอแนีเอัปข้หงุดขีอย่างนจนแก่ดที่ใหม่มากมึงได้สะเห็นวาสิมาอูกบัดบัดบก้ส่วนต้นี่บ่เนาะส่วนที่จรนีออกไปทัวเนีอยู่ที่่ัเนาะ ได้สิเรีลจากมาแมนวะแล้วทำอะไรได้เะียาไม่น่าหลดใช่เนาะแต่เดียวหลดมบเขาจะุนนุนแห้งกว่าถามไหนได้สมขอเดียวกันหาซนแเ่วเรก็หงื่งข้ากสใช่ถามยอดถามหนถูกกี่ห่อ

อ้ด uh> ีตาบัวค่ะเก๊คิดตามากนะพูนะ